อันนี้เรามาอยู่บ้านผีสิง ของ The Ghost Secret ที่ Union Mall นี่ มีทั้งหมด3หลัง นี่เดี๋ยวเข้าแล้วจะมาเล่าให้ฟัง ว่าเป็นยังไงบ้าง หลังนี้เขาว่าน่ากลัวที่สุด ใช่ไหมพัตเตอร์ ไม่รู้ <laughs> เข้ามา2หลังแล้วโอเคเดี๋ยวหลังนี้น่ากลัวที่สุด แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นไง โอเค อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะของ The Ghost Halloween 2024 นี่จะมีทั้งหมด3หลัง เราก็จะมีทางเข้า3ทาง บ้านแต่ละหลังอันนี้เป็นโรงแรม เดี๋ยวก่อนลูก อันนี้เป็น โรงพยาบาล ส่วน อันนี้เป็น บ้านนี่ทั้งหมด3หลัง
หัวใจพร้อมไหมลูก
โรงพยาบาล เขาบอก บ้านนี้น่ากลัวที่สุด เตรียมตัว ตอนนี้เราก็ ดูจะยัง เสร็จแล้ว นี่ เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นห้องที่ดูเสร็จแล้วเป็นห้องพักเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ นี่โอ้ นี่มีปีกตะขาบอยู่2ตัว แล้วก็มีนี่ <laughs> อันนี้คือบริเวณห้องที่ออกกันมา ไปก็
เป็นไงบ้างคะ <laughs> ใจยังชิว
หนูกรี๊ดเสียงดังคนเดียว
เหรอ
ไม่อุ่นใจอ่ะวันดีตลอดทางเลย
สวัสดีผีไว้ก่อนใช่ไหมลูก แม่ jump scare แรกอะเลยเหรอ
โอเค ผ่านพ้นไป สามบ้านสามหลัง เตอร์ เตอร์มานี่ก่อน เป็นไงสามหลังบ้านไหนน่ากลัวสุด
ไม่รู้อะ
ฮะ
ตกใจจนลืมไปแล้วว่าน่า
ฮะโอเค ใครสนใจก็มาได้มีถึงวันที่10นะ นี่ที่ Union Mall ที่ Union Mall สนใจก็ลองมาดู ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน The Ghost Halloween 2024นี่ โอเค ใจก็มานะครับ ปิด3 ทุ่ม โอเค ที่ Union Mall นะ อย่าลืม Union Mall โอเค